กฐินสามัคคีขบวนนี้มาจากบ้านไกล มีจนคละปนกันไปทุกคนตั้งใจว่าจะมาร่วมบุญ
ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อนำปัจจัยรายได้สมทบทุนสร้างโรงครัวและปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในวัดทอดถวายณวัดดอนตะไลหมู่ที่หกตำบลบางหลวงอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาท กำหนดงานในวันศุกร์ที่สิบและวันเสาร์ที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันแรมสิบสองค่ำและวันแรมสิบสามค่ำเดือนสิบเอ็ดวันศุกร์ที่สิบพฤศจิกายนตั้งองค์กฐินณศาลาการประเรียนวัดดอนตะไลวันเสาร์ที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนถวายองค์กฐินตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีเป็นต้นไปร่วมบุญเป็นเจ้าภาพกฐินกองละสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทรับผ้าไตรผาติกรรมกฐินหนึ่งชุดติดต่อเป็นเจ้าภาพกฐินเจ้าภาพโรงทานติดต่อได้ที่พระสมชายจันทปัญโยรักษาการเจ้าอาวาสวัดดอนตะไลโทร ศูนย์ เก้า แปด สี่ แปด เก้า หนึ่ง สอง เจ็ด แปด คณะกรรมการวัดศิษยานุศิษย์หลวงปู่เปลี่ยนวัดดอนตะไลและชาวบ้านวัดดอนตะไลทุกท่านร่วมกันจัดงาน อย่าลืมและอย่าพลาดบุญใหญ่มหากุศลมงคลแห่งปีหนึ่งปีมีครั้งเดียวในวันศุกร์ที่สิบและวันเสาร์ที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อนำปัจจัยรายได้สมทบทุนสร้างโรงครัวและปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในวัดทอดถวายณวัดดอนตะไลหมู่ที่หกตำบลบางหลวงอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาท
ศาสนา สอนใจใครๆจะค้านเหมือนเป็นเช่นธนาคารเปิดบริการทุกท่านทั่วหน้า โปรดเธอตั้งใจ ฝากบุญไว้เป็นทุนหนุนพา สร้างบุญสิคุณทั่วหน้า ไม่ช้าผลบุญจะตอบแทน มันสะสม เนื้อบุญเป็นทุนเข้าไว้ ทางทางสร้างทรัพย์ภายใน สถิตกลางใจให้บุญแนบแน่น ปลูกจิตศรัทธายึดศาสนาไว้เป็นหลักแกนจันลงไว้ให้เป็นแก่น แกนใจของไทยทุกคน กิดแก่เจ็บ ตายพระว่าไม่เที่ยง สังขารจะเลี่ยง